ที่โรงพยาบาลสุภมิตร เราพร้อมดูแลผู้ป่วยที่ต้องรักษาโรคด้วยการผ่าตัดโดยยึดหลักการ One Stop Care Center ด้วยการผ่าตัดโดยทีมศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เริ่มจากการตรวจวินิจฉัยโรค โดยแพทย์ศัลยกรรมที่มากด้วยประสบการณ์ที่พร้อมดูแล ให้คำปรึกษาแนวทางการรักษาโรค เช่น โรคศัลยกรรมทั่วไป โรคระบบทางเดินอาหาร โรคเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ โรคหลอดเลือด รวมไปถึงศัลยกรรมฉุกเฉิน ศัลยกรรมพลาสติก และการดูแลรักษาแผลหลายชนิด เราจึงคัดเลือกทีมแพทย์ผ่าตัดศัลยกรรมที่มีประสบการณ์สูง และเทคโนโลยีผ่าตัดที่ได้มาตรฐาน ผ่าตัดผ่านกล้องแผลเล็กหรือ Minimal Invasive Surgery โดยการเจาะผิวหนังที่จะทำการรักษาเป็นรูขนาดประมาณ 1-2 เซนติเมตร ลดการเกิดพังผืดในช่องท้องหลังการผ่าตัดประหยัดค่าใช้จ่าย และใช้ระยะเวลาพักฟื้นน้อยลง เพราะเราเชื่อในการบริการดุจญาติมิตร และเทคโนโลยีการผ่าตัดของเรา เพื่อคนไทยสุขภาพแข็งแรง โรงพยาบาลสุภมิตรมิตรดีที่คุณอุ่นใจ